โอ้ตายแล้วซองขาว ตั้งพันหนึ่งหายไปไหนล่ะเฮ้ยตายแล้ว ฮะ น้อง
คะ
น้องยืนอยู่นี่นานแล้วเหรอ
อ๋อใช่ค่ะ
น้องพอจะเห็นซองสีขาวๆไหมคะ
ไม่นะ ทำไมอะคะ
พอดีพี่อะ ในนั้นอะมีตั้งพันหนึ่งพี่กะว่าจะไปงานขึ้นบ้านใหม่เขา
พันหนึ่งเลยเหรอคะ
ใช่
เฮ้ยเสียดายเนาะแล้วพี่ทำยังไงล่ะ
เสียดาย ก็ไม่รู้สิงานเขาก็จะเริ่มแล้วเนี่ย
อืม
เออยืนนานแล้วก็นั่งสิมามานั่งด้วยกัน
อ๋อหนูเพิ่งลุกขึ้นมาหนูนั่งจนเมื่อยแล้วหนูเลยลุกขึ้นมาออกกำลังกาย
เออนั่นเหรอแล้วพี่จะทำยังไงเนี่ย
เอ่มหนูช่วยพี่สามร้อยได้นะ
สามร้อย
พี่ พี่จะได้รีบไปเพราะว่างานจะเริ่มแล้วไม่ใช่หรอ
อ้าว อุ้ยมันจะดีเหรอเนี่ย
ไม่เป็นไรถือว่าคนไทยด้วยกัน
แล้วพอจะมีสักบาทไหมล่ะซื้อซอง
ซื้อซองขาวเหรอ
เออ
อ่ะห้าบาทเลยก็ได้
โอ้ ขอบคุณมากนะ
โอเคไม่เป็นไร
ไปไปแล้ว
บ๊ายบายค่ะ <laughs> เสียไปสามร้อยห้าบาทได้มาพันหนึ่งกำไรหนอหนอ อะ ฮะแบงกาโม สรุปใครหลอกใครวะเนี่ยเสียไปตั้งสามร้อยห้าบาท